หวัดดีจ้าพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่สิพามาเบิ่งต้นไม้ค่ะ มื้อนี้อากาศก็ดีค่ะพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ เบิ่งต้นอาโกแม่เลยค่ะ นี่ค่ะ ย่างไปย่างมา ยอดก็บ่เหลือพี่น้อง มันหยังวะติ หนอนนะคะ หนอนกินนะคะ คืนเดียวเมื่อวานนี้เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง แต่แม่นเพิ่นกินง่ายกินได้ให้เนาะ โอ้ย คืนเดียวเบิดเป็นยอดเลย นี่ค่ะ อันนี้คือสนทองเด้พี่น้อง ตอนซื้อมาก็พุ่มใหญ่นะคะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังล่ะ ก็แบบว่าใบแห้งนะคะ ใบแบบ แต่ว่ามันก็สูงขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง สูงขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าบ่พุ่มใหญ่คือเก่า เพราะว่าใบมันแห้งนะคะ แห้งแล้วก็ตัดออกนะคะพี่น้อง อันนี้คุณนายตื่นสายเด้อพี่น้อง บ้านแม่สิเอิ้นคุณนายตื่นสายนะคะ นี่แม่เอามาปักชำใหม่นะคะ เพราะว่าอันเก่าแม่ก็เทถิ่มหมดแล้ว เพราะว่าเป็นย้อนจิกย้อนหยังนะคะ เอา บ่ลืมปักตัวนี้ เอาไปปักใหม่ ปักไว้ใหม่ ปักหลายๆ แล้วก็ลืม กำลังติดนะคะ มีสีแดง มีแบบทุกสีเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบอนสีแม่ แม่น่ะนึกว่าบ่มีแล้ว อีเหนานะคะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ใบเปิ้นเลิน นกกระทาแม่นบ่จ้า เมื่อกี้นี่ อันแม่นหยัง กุ้งไกเซอร์หรือกุ้งเดนมาร์ก โอ้ย บ่รู้จักดอกค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นไปตามนั้นล่ะค่ะ ตามที่เบิ่งนี่นะคะ ฮกหลงก็มีนะคะพี่น้อง เนี่ย อันแม่คิด แม่ย้ายหน้าย้ายหลังหลาย แม่ก็เลยเอามาเทรวมกันไว้เห็นหัวนะคะ เพิ่นก็ขึ้นมานะคะพี่น้อง เบิ่ง นี่ เบิ่งเด้อค่ะ หนอนเด้อค่ะพี่น้องนะ ที่แม่ซี้นะ นั่น เห็นบ่ค่ะ กิน สงสัยมันโตอันที่แม่อันตุยไปแล้วล่ะค่ะ แม่เด็ดมันนะคะ นี่ค่ะ กินข้างในแล้ว เพิ่นก็สิเบียแล้วก็ออกมากินข้างนอกหั้นน่ะ นะคะ กินได้กินดีเนาะค่ะพี่น้อง แม่เอาไปรวมกันไว้พี่น้อง หากระถางไปใส่ต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้หลายนะคะพี่น้อง อันนี้เบิ่งดูค่ะ ขึ้นอีกแล้ว เบิ่งสีตรงนี้ สงสัยมันสิมักตรงนี้ค่ะพี่น้อง แก้มเพิ่นแดงนะคะ บอนสีแม่ เบิ่งดู อันนี้ตรงเริ่มนี่แล้ว เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปนี่แหละ แม่สิมาตัดออกนะคะ อันนี้เป็นดอกนะคะพี่น้อง ย้านเฒ่าก็ต้องตัดดอกออก เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแล้ว แล้วแม่สิมาตัดออกนะคะ บ่ให้มีดอกนะคะพี่น้อง ต้นเพิ่นสิแก่ไวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอามาจัดใหม่เด้อพี่น้อง จัดเข้าไปข้างใน เบิ่งหลิวค่ะพี่น้อง อันสั่งมาแล้วก็อันลูกไผก็ซื้อมาวันเกิดนะคะ นี่ อยากได้ เห็นอยู่ในอันภาพก็งามงาม เดี๋ยวนี้ดอกเริ่มหมดแล้วค่ะพี่น้อง เหลือต้นนี้ค่ะ ก็พอได้เบิ่งดอกอยู่นะคะ แม่สิมาเฮ็ดบอนไซพี่น้อง สิเลี้ยงให้เป็นบอนไซนะคะ ให้เพิ่น อันอิหยังก็ค่ะ เฮ็ดคือเขาเจ้านั่นล่ะ บอนไซนั่นล่ะ มึงบักหุ่งแม่นะพี่น้อง แม่ดัดลงค่ะ บ่ให้เพิ่นยืด บ่ให้เพิ่นตั้งต้นค่ะ แม่เอนต้นลงนะคะ เพื่อบ่ให้เพิ่นสูงนะคะพี่น้อง ให้อยู่ในระดับบ้านเจ้าของ ที่เจ้าของนะคะ เดี๋ยวนี้ยับไม้นะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องมาผูกไม้ใหม่นะคะ แม่สิต้องไปหาหลักมาตั้ง มานั่น ไอ้นี่ค่ะ เอามาไว้แถวนี้นะคะ นี่ๆ เอาหลักมาไว้แถวนี้ เพื่อสิเอาเชือกมามัดให้เพิ่นนอนลงนะคะ ให้เพิ่นบ่ต้องตั้งขึ้นนั่นนะคะ ให้เพิ่นนอนลงลายยาวนี่นอนเลยนะคะพี่น้อง มันสิได้บ่สูงนะคะ สิบ่ได้เกะกะบ้านเพิ่นนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็พามาเบิ่งเล็กๆน้อยๆ มาเบิ่งพี่น้อง ฝนสิตก เบิ่งเด้อนี่ อ๋อ นี่เบิ่งดู ใกล้แล้วเด้พี่น้อง นี่ดอกเพิ่นเด้อค่ะ ดอกเพิ่นจะงามสิโดดขึ้นมานะคะ เพราะว่าใบเพิ่นก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะพี่น้อง กล้วย โอ้ เบิ่งดูค่ะ ไม่ มันเกิดอยู่นี่แม่ แต่ว่าแม่บ่ถอนนี่ดอก แม่จะเอาไว้นี่แหละจ้ะ ให้เพิ่นอยู่หั่นเลยนะคะ แล้วถอนไปก็สิ เวลายุบโตก็สิไปเทถิ่มคือเก่า ส่วนมากแม่เทไว้แถวนี้แหละค่ะ คันมันเกิดก็สิเกิดแล้ว คันมันบ่เกิดก็เน่านั่นแหละค่ะ ตามนั้น หลายค่ะพี่น้อง มักอันใดก็ซื้ออันนั้นมา เบิ่งดู อันป้าสาวหอยปรับแปลงนี่ ตอนแรกเอามาไว้นี่แม่นบ่ค่ะ ย้ายหน้าย้ายหลัง ดึงไปดึงมา สงสัยสิมีฮากค่ะ มีหัวขาดอยู่นี่แหละค่ะ ก็ป่งขึ้นมาค่ะพี่น้อง ปล่อยไว้นี่แหละบาดนี้ สิบ่เอาออกค่ะพี่น้อง แถวนี้ก็จัดไว้จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้บ่รู้จักเศรษฐีเรียนในเรียนนอกอีหยังบ่ฮู้นะคะ นี่ผักแค เอ้ย กินฮอดผักแคเด้พี่น้อง ผักแคพี่เพิ่นชำให้ ก็เลยเอามาเสี่ยงไว้พี่น้อง ให้เพิ่นต้นใหญ่ก่อนจั่งสิเอาไปใส่แดดค่ะ อันต้นอันนี้งามงาม พุ่มบักใหญ่แม่นบ่คะพี่น้อง บัดนี้แม่ก็เลยว่า โอ้ย ดินบ่มี ดินมันมีแต่ฮากแหมพี่น้อง แม่ก็เลยถ่ายออก แล้วก็เริ่มเอาปักชำใหม่ค่ะพี่น้อง อันนี้แม่นแมงกะเบี้ยแม่นบ่ค่ะ แมงกะเบี้ยม่วงหรือหยังแม่ก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะ แต่ว่าตอนแรกพุ่มใหญ่ใหญ่พี่น้อง แม่เลยมาเบิ่งเอาออกจากกระถาง แม่พี่น้อง บ่อยากพากย์เลยจ้า อันบ่อยากพากย์หยังว่าติ อันมันบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็สิลักษณะว่า โอ้ อันนี้คือแพงพวยเด้พี่น้อง ลักษณะหัวเน่านี่แหมพี่น้อง อันนี้แม่นซ้อนเงินบ่จ้า อันนี้แม่นซ้อนเงินบ่ค่ะ เหลี่ยมดีดี น้องเพิ่นเอาให้ค่ะ น้องเพิ่นเอาให้มานะคะ ต้นกระถางน้อยๆหนึ่งนะคะ บัดนี้แม่ก็เลยมาเลี้ยงเอาค่ะ งามคักค่ะ น้องเพิ่นเอาให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอามาแต่บ้านหลังเก่า เห็นบ่ค่ะ มันสิมนเด้ ตัวนี้มันสิมนออกทองนะคะ อาจสิเป็นซ้อนทอง ซ้อนเงิน ซ้อนทองเนาะ อันนี้ซ้อนทองแน่นอน คิดว่า อันนี้ซ้อนเงิน เพราะว่ามันสีเงินๆ เด้อพี่น้องนะ เห็นบ่ ใบก็สิเรียวนะ เขียวเงานะคะพี่น้อง นี่แม่ตัดออกมาจากต้นนี่แหละค่ะ ตัดแต่งแล้วแม่ก็เอามาปักชำไว้นะคะ แม่พี่น้อง แม่สั่งต้นอันนี้ ชื่ออิหยังบุ แต่ว่าแม่สั่ง แม่อยากได้สีแดงกับสีเหลืองอ่อน เอามาให้แม่ส้มเหมือนเดิมนะคะ สีส้มที่จั่งแม่ซื้อต้นใหญ่เลย อันนี้บอกว่าแดง เบิ่งแล้วแล้วใจ กำลังสิบาน เหลืองอ่อน <laughs> บ่แม่นสีแดงดอกพี่น้อง โอ้ย เพิ่นก็บ่เบิ่งเด้เนาะ <laughs> ผู้ขายก็ได้ โอ้ย เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คันสั่งบ่เห็นกับตาเฮาก็บ่ มันก็แบบบ่ถูกใจเฮาปานใดนะคะ แต่ว่าบ่สั่งก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่เป็นส้ม อันนี้เป็นเหลืองอ่อนนะคะ ก็เลยถ่ายใส่กระถางนะคะ มันสิเป็นถุงดำมานะคะพี่น้อง ใส่ถุงดำมา แม่ก็เลยมาถ่ายใส่กระถางค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ได้สีใดก็เอาไปตามนั่นล่ะค่ะ เหลืองแน่นอน สั่งแดงได้เหลืองอ่อน สั่งเหลืองอ่อนได้สีส้ม คัก <laughs> นะคะ โอ้ย เนาะ เมื่อยใจ อันนี้ฟ้าประทานพรเด้ค่ะ ชื่อม่วนแท้ สีม่วงนี่นะคะ นี่ค่ะ มีบอนสีกระถางหนึ่งลีไว้หั่นนะคะพี่น้อง นี่ๆๆๆ อันนี้คือแม่เอากระถางใหญ่ๆ ที่แม่ซื้อมานั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้แม่เปลี่ยนกระถาง เพิ่นก็เลยหัก แม่ก็เลยเอามาปักไว้ เอาปักชำได้เด้พี่น้อง บ่เคยรู้ว่ามันปักชำได้ แม่คิดว่าเอาเมล็ดเพาะ นั่น กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง สีส้มจากกระถางใหญ่แม่น่ะนะคะ นี่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิติดบ่เด้อค่ะ แต่ว่าเบิ่งๆ แล้วเห็นบ่ค่ะ เป็นตาติดอยู่เด้อค่ะ ใบเขียวนะคะ ออกเงาเลยนะคะ ใบมันสิมีแบบใบเงากับใบด้านนะพี่น้อง เบิ่งบักหุ่งแม่ ตอนแรกแม่นึกว่าแม่สิได้ตัดนะคะ หมดชุดนี้บัด พู้นอยู่หม่องยอดพู้น เพิ่นมีลูกอยู่ค่ะ ก็สิเอาไว้ล่ะค่ะ ว่าพอได้ตำอยู่ บ่ตำมื้อคืนเพิ่นแซ่บอยู่เด้พี่น้อง เอาหน่วยอ่อนๆ ไปตำเพิ่นแซ่บอยู่ค่ะ เพราะบ่เหนียวปานใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วแม่สิมาทำความสะอาดเอาก้างที่ว่าก้านมันบ่งามนี่แหละค่ะ เอาออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาลงเลยนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งแม่สิเว้าให้ฟัง แม่สั่งอันนี้ หยดเทียนจ้ะพี่น้อง สั่งต้นหยดเทียนมาสามสีนะคะ อันนี้คือขาว อันนี้ตรงปกนะคะ อันนี้ม่วงเข้ม ม่วงเข้มนะคะ นี่ม่วงอ่อนนะคะ สั่งมาสามกระถางนะพี่น้อง นี่ขาวตรงเป้านะคะ แต่อันนี้ม่วงเข้มยังบ่มีดอกนะคะ ได้แบบนี้มานะคะ บ่แน่ใจนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังล่ะ บ่สั่งอีกแล้วค่ะ ถ้าสั่งก็คือสิอันเดียวอันเก่านั่นแหละค่ะ นี่นะคะ รอให้มีดอกนะคะ สิได้รู้ว่ามันเข้มแท้บ่นะคะ นี่นะคะ ม่วงเข้ม เข้มกว่าดอกของแม่นะคะ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้คือม่วงอ่อนนะคะ ฟังมันจากนั้นไปเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่ง มันสิเป็นแบบว่าม่วงเข้มกว่านี่ นี่ เข้มกว่าตัวนี้นะคะ นี่ เข้มกว่าตัวนี้นะคะ ที่สั่งนะคะ จากกระถางบ่เห็นดอกนั่นแหละค่ะ นี่ อีเข้มกว่าตัวนี้มันสิออกแบบม่วงเข้มๆเลยนะคะ แต่อันนี้ม่วงเข้มหน่อยนึง แล้วก็สิมีม่วงอ่อนนะคะ ที่แม่สั่งนั่นล่ะจ้ะ นี่แม่จัดใหม่เด้อพี่น้อง เอาประตูอยู่นี่ออกค่ะ แต่ก่อนสิมีประตูอยู่นี่แม่นบ่ แล้วเอาซ่อนเงินมาไว้นี่นะคะ แล้วแม่เอาไปเฮ็ดประตูอยู่พุ้น เดี๋ยวแม่สิพากลับไปเบิ่ง เดี๋ยวแม่พามาเบิ่งก่อนค่ะ นี่ แม่เอาต้นอันนี้มาไว้นี่ค่ะพี่น้อง ต้นแสงจันทราแม่ก็อยู่หม่องเก่าคือเก่านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ พู้น สูงแล้วเด้พี่น้อง พู้น สูงแล้วจ้า งามแล้วนะคะ นี่นะคะ สีสวยนะคะ ถืกแดดรอบบ่ายงาม นี่แม่เอามาไว้นี่ ส่วนนั่นต้นอยู่หม่องนั่น อันนี้นะ แม่เอามาไว้นี่จ้า นี่สิได้บังแดดนะคะ นี่เอามาไว้นี่กับต้นอิหยังก็ค่ะ บ่จักชื่อแล้วลืม วาสนาบ่จ้ะ เออ นะคะ พี่น้อง แม่มี เดี๋ยวแม่สิพากลับมาเบิ่งประตูใหม่แม่จ้ะ เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้นะคะ นี่ เวลาเฮาเอาอันหมาออกมาเนาะ แม่สิได้ล็อกเพิ่น บ่ต้องย่างอ้อมพี่น้อง เฮาต้องย่างนำก้น เออ นั่นล่ะค่ะ พอเอาไว้นี่สิบ่ได้เกะกะแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นะคะ รื้ออันเก่าออกมาเฮ็ดอัน โอเคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยเด้อค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามแม่เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ